สวัสดีครับ ผมชื่อนายกทายุ suebwong เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ แผนกช่างกลโรงงาน ห้องชกหนึ่งสามเลขที่สองการเขียนแบบ ชิ้นส่วนมาตรฐาน พูดถึงเกลียวกันนะครับ
เกลียว เกลียว เป็นชิ้นงานเครื่องจักรกลที่ใช้ยึดชิ้นงานเข้าด้วยกันและใช้ในการส่งกำลัง เคลื่อนที่ ปรับระยะ เป็นการยึดแบบชั่วคราว สามารถถอดประกอบได้ โดยแต่ละชิ้น งานไม่เกิดความเสียหาย ต่างๆของเกลียว ส่วนประกอบที่สำคัญต่างๆของเกลียวมี เส้นผ่าศูนย์กลางโตสุดของเกลียว คือขนาดความโตที่วัดจากสันเกลียวหนึ่งไปยังอีกสันเกลียวหนึ่งในลักษณะตั้งฉากกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนวแกนดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง เส้นผ่าศูนย์กลางเล็กสุดของเกลียว คือขนาดความโตที่วัดจากวงกลมฟิต ด้านหนึ่งไปยังวงกลมฟิตด้านหนึ่ง โดยวัดลักษณะตั้งฉากกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนวแกนดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง สาม เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมฟิต คือความโต ที่วัดจากวงกลมฟิตด้านหนึ่งไปยังวงกลมฟิตอีกด้านหนึ่ง โดยวัดในลักษณะตั้งฉากกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนวแกนดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง สี่ ความลึก ของช่องเกลียว คือความลึกที่วัดจากสันเกลียว ถึงร่องเกลียว โดยวัดลักษณะตั้งฉากกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนว แกนดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง ห้า ด้านข้างเกลียว คือผิวด้านข้างของเกลียวอยู่ระหว่างสันเกลียวถึงร่อง ดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง สอง มุมเกลียว คือมุมที่เกิดขึ้นระหว่าง ด้านข้างเกลียว สองข้างอยู่ระหว่างสันเกลียวของ เกลียวขึ้นอยู่กับมาตรฐานของเกลียว เจ็ด แกนเกลียว คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเกลียวใน แนวขนานกับ ตัวเกลียว ดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง แปด ระยะฟิต คือระยะห่างระหว่างสันเกลียวหนึ่งไปยังอีกสันเกลียวหนึ่ง หรือจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งโดยวัดขนาด กับแนวแกนเกลียว ดังรูป ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง เก้า ระยะนำเลื่อน คือ ระยะห่าง ที่ ตัวเกลียวเคลื่อน หมุนไปหนึ่งรอบตาม แนวแกนสำหรับเกลียวปากเดียว ระยะนำเลื่อนคือ L เท่ากับ P เกลียวสองปาก ระยะนำเลื่อน L เท่ากับ สอง พี เกลียวสามปาก ระยะเลื่อน L เท่ากับ สาม พี ดังรูป ห้าจุดสาม มุม เฮลิก คือมุมเลื่อยของเกลียว โดยวัด จะฉากกับ แนวแกน ดังรูป ห้าจุดสี่